เฮ้ ไม่ได้มาเก็บผักกูดนะพี่น้องจ๋า วันนี้แม่บ้านน่ะมาเอาผักอัน อยู่ในป่าผักกูดก็จริง แต่ว่ามาเอาผักอันนี้ ผักอันนี้ ย่างผ่านมา ก็เลยสิมาเอาไปกินนำพี่น้องค่ะ ตอนนี้ค่ำแล้ว ทุ่มกว่านะจ๊ะเนาะ อยู่ประเทศออสเตรียเนี่ย สิมาผักอันนี้แหม ผักตั๊กแตน มื้อนี้มาฟาร์มพี่น้อง เด็กๆ ไปขี่รถอันนั้น ขี่จักรยาน แล้วก็เขาอัน เมียงก็ เขาไปขี่รถคอร์ดเขาอยู่นะจ๊ะเนาะ ทุ่มหนึ่งวันนี้เขาฮอดบ้านเที่ย อยู่ฟาร์มอยู่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยพาหมู่พี่ๆ น้องๆ เฮามาเก็บผักเนี่ย อันนี้ผักตั๊กแตนน้อยนะจ๊ะเนาะ เอ้า ตามแม่มาแล้ว ช่วยมาม่าเก็บหน่อยเร็ว เนี่ย ข้างหน้ากับป่าผักกูดพี่น้องคะ แต่บ่ได้มาเก็บผักกูดเด้อ ผักกูดมันหลายอยู่สุแจสุมุมละจ้ะ เนี่ยช่วยแม่เก็บหน่อยเร็ว เก็บหน่อย นี่ไงลูก แม่ได้นิดเดียวเองนะ ตรงนั้นเยอะเลย นี่เห็นไหม แม่หนูช่วยเก็บตรงนั้นหน่อยเร็ว มาเก็บตรงนั้นเยอะเลย เก็บเลยค่ะ นั่นแหละ ถูกต้องเลยค่ะ เก่งมาก กำลังขึ้นใหม่ๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ มันกำลังขึ้น ก็เลยว่ามาเก็บเอาจักหน่อย เก็บเอาไปแต่พอกิน เห็นบ่มันงาม เดี๋ยวสิหันกล้องให้เบิ่ง นี่จ้ะ โอ้ย อันนี้หญ้าตำแย โอ้ เนี่ยหนูทั้งหมดเลยเห็นไหมลูกเนี่ย ที่ขึ้นๆ เนี่ย เก็บเลยจ้ะ ก็ตามพ่อไปนี่ค่ะ เขาก็มาเก็บเอาหญ้าตั๊กแตนไปกิน ฮะ <laughs> อีหยัง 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 มันถืออีหยัง เออ เดี๋ยวแม่เก็บผักอยู่ไง นี่แม่บอกป๊าป๊าแล้วเมื่อกี้ว่าแม่จะมาเก็บผักก่อน โอ้ย ตำแย ตำแย มันถือตำแยลูกเออ อือฮึ ค่ะ ค่ำแล้วเด้พี่น้องจ๋า ค่ำมืดตื่นตาแล้ว แต่ว่าได้ไปไสอยู่ พี่น้องเฮาก็คือสิหลับสินอนหมดแล้วนะคะเนาะ
แม่จ๋า
จ๋า ผักกูดก็หลายหลายพุ่น
แม่จ๋า เอา Abkürzung ไปบ้านน้องบ่บอกเขาอ่ะ
เอาไว้อยู่ไส
ไอ้ฝุ่นน่ะ
เออ ซัวแม่จะบอกดอกเส้นอ่ะ แม่ขอโทษนะคะ อันนี้ช่วยแม่เก็บก่อนเร็ว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ
น้องบ่บอกเขา
โอ้ นี่ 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 เก็บ นี่ เก็บยอดยังไง เก็บยังไงให้แม่ เก็บให้ เก็บหน่อยค่ะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะ แม่จะไปกินกับน้ำพริก กินกับอะไรกะแซ่บพี่น้องจ๋า ผักอันเนี้ย อีหลี มันเป็นยอดน้อยๆ ซะ เก็บเอาเลย นะจ๊ะ เก่งมาก เสียงน้องอันนั้นแล้วอ่ะ เสียงน้องไอ้สตาร์ทรถอยู่อ่ะ นี่จะมาเก็บเอาไปกิน ผักกูดมันบ่อยากแล้วพี่น้องจ๋า เอาไปใส่ตู้เย็นไว้หลายเติบแล้ว ถ้าอยากจะไปเก็บให้หมู่แล้วนะจ๊ะเนาะเนี่ย แซ่บเด้อ กินสดส่วนมากจะไปกินสดนะจ๊ะเนี่ย
แม่ต้องบอกเขา มีกี่องบอกแค่นี้ ไปพ่อแม่น้องนี่ให้กี่ให้
โอ้ย แม่ก็บ่ได้บอกหรอคะ
ไอ้เรื่องอย่าบอก โอ้ บ่อยากบอกอะ
โอ้ย ฉันย่างเหยียบมัน
แม่จ๋า เอาหาเอาคือถึงว่า
โอ้ย บักตำแยตำดาก โอ้ย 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 อย่าฆ่าตะอ้วนฉันเลยแม่หญิง
แม่จ๋า เอาต้อง
ว่านี่
คือถึงน้ำปลา
โอเค เอาไปละ ไปละ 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 ไปละ
ไม่ต้องบอกแค่
เคลลี่
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก
เอาถุงกระเป๋าแม่มาได้เร็ว พาเพื่อนๆ มาเบิ่งบรรยากาศเก็บผักสดๆ แบบบ่ต้องเป็นวิดีโอนะจ๊ะวันนี้ โอ้ย ฉันก็ละบ่มีมือยิง เอาถือให้แม่ก่อนแล้ว ถือนี่ให้หม่าม้าก่อนนะคะ ขอบคุณมาก ถือดีๆ ค่ะ กำดีๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ เก็บเอาอีกจักหน่อยก่อน ได้ส่ำนั้นแล้ว มันได้นิดหน่อยหนึ่งได้อพี่น้องจ้าเนี่ย
เดี๋ยวนะ โอเค
นี่ เราจะเก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาหลายๆ กินเทื่อเดียวกะเบิด กำมือ ฮะ
จ้
า นี่จ้ะ เออ เดี๋ยวพาไปเก็บ
แม่จ๋า
นี่ก็ป่าผักกูดทั้งนั้นพี่น้องจ๋า เห็นบ่
บอกอะไรแม่
หลายหลายผักกูดฮะ
แค่บอกอะไร
เดี๋ยวมา
เอางาอัพ
จ้า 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 โอเค
เอางาอัพขึ้นหาป้า
ไป มา ไปแล้วมา
แม่ต้องหาอัพขึ้นหาป้า
เดี๋ยว โอเค ไปเก็บมา เก็บมา มา มาถอดกระเป๋ามาให้มาม่ามา แม่ถือมา เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศย่างไปนำกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ว่าโซนที่แม่บ้านอยู่น่ะมันเป็นจังใดนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือป่าผักกูด <laughs> ทั้งนั้นเลย ทั้งหมดเลยนะจ๊ะนะคุณ ข้างในน่ะแม่นเบิด แต่ว่าอีฉันนั่นบ่ได้มาเก็บผักกูดนะฮะ อีฉันมาเก็บผักอันนี้
เอาเพน
เออ เพนเนชั่น มากับสาวน้อยจ้ะ สวัสดี 5 ล้านท่านนะคะ เนี่ยค่ะ มากับสาวน้อย เราจะพาไปดูว่า ตอนนี้มาที่บ้านที่ฟาร์มนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ว่าที่แม่บ้านพาหมู่เพื่อนๆ ไปเก็บผัก ไปเก็บอยู่ไสนะจ๊ะเนาะ นี่ที่พาคันนี้เบิ่ง นี่ ดิฉันพามา มันมีอยู่ทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องจ๋า ผักกูดอยู่นี่กลายเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่เขาไม่ชอบนะ อ่ะ เก็บบักหอยอีกแล้ว มาแล้วลูกมา หอยอันนี้เยอะเยอะ นี่แค่นี้ตรงนี้เยอะมากเลย ไม่เอา มาม่าไม่เอา พูดบักหอยอันนี้ นี่พี่น้องค่ะ นี่เขาเก็บหอยอันนี้ไหม
แม่จะพี่มีอะไร
นี่ตัวใหญ่ๆ นี่เช้าดู ดูค่ะ คุณดูคุณ แต่เราไม่เก็บนะจ๊ะ เราให้ดูเฉยๆ พูดนะพี่น้องค่ะ คือหอยเดือบ้านเขานะ เต็มไปหมดเลยนู่นน่ะ เห็นไหม ตัวใหญ่นู่นอีกนู่นเห็นไหม บนมือแม่น่ะ แต่ไม่ต้องเข้าไป เดี๋ยวโดนตำแยนี่อีก พูดอีก
อันนี้
เตรียมไปเบิดพี่น้องจ๋า ให้เบิ่งซื่อๆ นะคะนะ เอาให้ดูเฉยๆ ไป ไปเลย ไป ไม่เอา ไปทิ้ง เอาทิ้ง ไม่เอา ไม่เอาทิ้ง ไม่เอา
บอกแค่บอก บอกให้แค่สิ
เอาไปเก็บสิดู ไปเก็บมาไป พูด พูดอะพี่น้องค่ะ ขึ้นอยู่นำป่าหญ้าเห็นบ่ เป็นที่นิ้วก้อยแม่บ้านซี้นะจ๊ะเนาะ นกว่ามันเต็มไปหมด หอยอยู่นี่ บ้านเขาเอิ้นหอยหยังก็ หอยเดื่อ หอยหยังก็ หอยเดื่อ หอยหยังเนาะค่ะเนาะ หลาย หลายคักอีเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว มากับสาวน้อยนะจ๊ะ หญ้าตุ๊กแกก็หลายหลายพี่น้องค่ะ แต่ว่านั่นแหละก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ มีเวลา จำเป็นเต็นดอกพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิหันไปให้เบิ่ง ว่าที่ออสเตรียโซนที่แม่บ้านอยู่น่ะ มันเป็น เขาเรียกเป็นอะไรเนาะ เป็นชนบทนะคะ ชนบทป่าผักไม่ต้องพูดถึงค่ะ แล้วบ้านดิฉันอ้อมรอบไปด้วยภูเขา เดินออกไปข้างนอกจะเห็นพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านกำลังย่างอยู่ กล้องสิสั่นแน่ ย่างไปแล้วออกก่อน นี่ค่ะ มันเป็นดอกไม้ป่า งามๆ นี่ค่ะ มันเป็นภูเขาจังซี่ พี่น้อง ก็ลูกข่อยขี่มอเตอร์ไซค์น้อยอยู่พุ้น เดี๋ยวพาเดินไปที่สวนนะคะ เด็กๆ จะมาแบบนี้แหละ โอ้ย จับจังไดกล้องค่อยสิบ่สั่น ถ้ามันย่างมันก็สั่นเนาะ บ่อยากให้พี่น้องตาลายค่ะ นะคะ สาวน้อยมาขี่จักรยาน เอาจักรยานมา พี่จ้ะ นี่ก็คือโซนที่อยู่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในสวนที่ปลูกเนี่ย เอามาลงมาลงมา เอาใส่อะไร เอาใส่กระตะกร้ารถไง เอามาใส่กระเป๋าแม่นะ เอาล่วงแล้ว เอาใส่กดลงไปข้างล่างแล้ว กดลงไปข้างล่างนะคะ จะพาไปดูอะไรที่แบบว่า วันนี้หัวฟูหน่อยนะคะ หน้าก็บ่ได้แต่ง มาเดินออกกำลังกายจ้ะ เดี๋ยวจะหันไปให้ดูนะคะ นั่นดูหน้าไปก่อนสักหน่อย ไลฟ์สดก็ให้เห็นหน้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปกัน เอาไป เสียงหนุ่มน้อยกับคุณพ่อ แอนแอน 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 นี่พุ่น <coughs> ตอนนี้ขี่ได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ หญ้าก็เริ่มยาวแล้วล่ะ บ่แม่นแต่ป่าหญ้าเด้อนะ หันป่าผักอีแม่พร้อมนะจ๊ะ หญ้าตาย <laughs> เอ้ย เพิ่นค่ะ ขี่อยู่ในสวนนะจ๊ะ นี่คือบ้านที่ฟาร์มจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเขาบ่ได้อยู่บ้านนี้เนาะ โอ้ย ไข่ตก เก็บไข่เด็กน้อยก่อน โอ้ย ของเล่น อันน้อยๆ นี่ก็นะคะ มืดเนาะ มันเป็นมืดๆ แน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ มา ไปดูกัน ป่าเห็ดแม่บ้านอยู่ไสติ ถ้าป่าเห็ดใหญ่ๆ ทั้งหลายที่อยู่ทั้งภูเขานี่แหละค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือตรงนี้นะ เป็นสวนที่แม่บ้านมาเก็บเห็ดแล้วเป็นเพื่อปลูกไม้ เป็นที่บ้านเพิ่นปลูกไม้นะคะเนาะ โอ้ ตรงนั้นมีฝูงแกะให้ดูด้วยวันนี้นะคะ แล้วก็ป่าเห็ดหูหนูอีนางอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เข้าไปข้างในนะ จะพาพี่น้องเขามาเก็บ นี่จ้ะ เข้ามาในสวนแล้ว สะเดาอีฉันออกไป นี่ก็ป่าสะเดาป่าผักทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามาดูในสวน อันนี้นี่ผักติ้ว ผักติ้วออกแล้วนะจ๊ะ นี่คือผักติ้ว ปกติบ่ได้ไลฟ์สดค่ะ แต่ว่าสิไลฟ์จาก 10 นาที 20 นาที ไลฟ์พอได้ทักทายพี่น้องได้เห็นว่า แม่บ้านอยู่จังใด นกอยู่จังใดนะจ๊ะเนาะ ป่าผักกูดแม่นเบิดเด้พี่น้องจ๋าเนี่ย ตรงนี้โอซี่ผิดนิ้ว ตรงนี้นะคะเนาะ เนี่ยที่เป็นป่า ไร่มันเป็นหลังแม่น้ำในหั้นนะคะเนาะ มันเป็นแม่น้ำอยู่ในนั่น แล้วทีเนี้ย เบิ่งลูกชายน้อยข่อย แน่แน่แน่นี่เป็นแม่น้ำอยู่ในนั้น แล้วก็จะเป็นป่าผักกูดที่แม่บ้านพาไปย่าง มันอยู่ทุกหม่องทุกมุมพี่น้องจ๋า แล้วก็หน้าหนาว เขากะสิ หิมะปิดเบิดเด้พี่น้องจ๋าอยู่นี่นะคะ <coughs> มือหนึ่งถือผัก แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เปลี่ยนมือก่อน จับกล้องมือซ้ายบ่ถนัด จะได้เห็นหน้ากันพร้อมนะคะ ว่าเว้ากับผู้ใดนะคะ นี่จ้ะ ทักทายทุกคนนะคะ เบิ่งไปวิวข้างหลัง งามบ่ นี่คือวิวข้างหลังนะจ๊ะ ทายพูดคุยกันได้ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ค่อยได้ไลฟ์สดดอก แต่มื้อนี้ไลฟ์สดให้พี่น้องเขาได้เห็นว่า มีคนค่ะ เห็นว่า อะไรนะ เขาบอกว่า เปิดให้บ้านให้เบิ่งแน่ เวลาไปสวนอยากเห็น นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า ตรงที่เด็กๆมาขี่ อันนี้ว่ามันของแม่บ้านนะคะ ของเขา <laughs> ไม่ใช่ของเรา คือของแฟน <laughs> นะคะ นี่คือที่เด็กๆมาขี่ มันสิอยู่นี่ ถึงแม้ว่าจะเป็นฟาร์มก็จริง เขาสิไปขี่สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้นะจ๊ะ ดิฉันได้ผักเต็มมือแล้ว แต่เบิ่งกระเป๋าใส่อีผักดิฉันนะคะ กระเป๋าลูก ย่างอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ดิฉันจะงงอย่างบ่ ผักติ้ว ผักติ้วถ่าจักหน่อย นี่ผักติ้ว โอ้ย ว่าถึงผักติ้วอะ ถ่าจักหน่อยพะนะ พี่น้องจ๋านี่ เดินมาก็เก็บเลยนะคะ เราจะเก็บในสวนเราเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า เขาจะไปเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้ ถึงแม้สิเป็นป่าหญ้าก็จริง ยิ่งถ้าหญ้ายาวๆ แล้วเขาเข้าไปในสวนเพิ่นบ่ได้นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเราบ่อยากให้เพิ่นว่าให้ นี่ผักติ้วฝรั่งพี่น้องเอ๋ย มันสิใบเรียวๆ งามบ่ เอ้ย หาถุงนี่ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ถือถุงผักกะตั๊กแตนฉันก่อน แม่บ้านถือจังซี่ เอาไปจังซี่ เอาไปกินจังซี่อีหลีเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อยู่บ้านก็ได้ อยู่นี่ก็ได้ บ่แม่นว่าไปเก็บผักเล่นๆ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆ เด้อจ้า อันนี้กระถิน กระถินนี่ นี่ กำลังขึ้น นี่จ้ะ นี่ดอกมันเป็นสีม่วงๆ พี่น้องคะ สิกินแคงกระถิน เขาเอิ้นต้นอีหยังบุ บ่แม่นตั๊กแตน แต่ว่ารสชาติออกหวานๆ ส่ำกินกระถินนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ดิฉันก็บ่ได้เอาขากล้องมา เอา คนขี่รถคือเซาแล้ว ไปใส่กันเบิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฝูงแกะก็มี เห็นบ่ ตัวน้อยๆ มือหนึ่งถือผัก มือหนึ่งก็ถือผัก เก็บอีกจักหน่อยกัน ผักติ้วเห็นอีกแล้วพี่น้องจ้ะ ผักติ้ว ผักติ้วฝรั่ง อันนี้ในสวนมันบ่ได้ยาวพี่น้องจ๋า มันบ่ได้งามปีนี้ ปีนี้หนาว หนาวมาท่อนมาแท่น มาท่อนมาแท่นแบบใดติ มันเป็นหนาวแบบว่า จังใดก็ มันเป็นหนาวแบบว่า มา ไปๆ มาๆ นะจ๊ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่ไอ้ โอ้ หัวกะฟู อันนี้คือหัวแท้ๆ นะคะ อย่าสยายแฮง มันสิกลายเป็นสิงโต เมื่อยอยู่ มาถึงละ แต่ว่าคนหาย ไม่รู้คนหายไปไหน พี่น้องจ๋า ตามไปกัน อยู่ข้างหลังสวยไหม สวยเนาะ ต้องเบิ่งข่อยดอก ข่อยบ่สวย ขวยตุ่น พี่น้องเบิ่งขวยตุ่น เมืองนอกมีขวยตุ่นเด้อ เห็นปะเนี่ย ขวยตุ่น ขวยตุ่น ขึ้นใหม่ๆ เลยพี่น้องจ๋า พุ้นนะ แต่ฉันไม่หมกนะคะ เพราะฉันหาต้นกล้วยบ่ได้ <laughs> โอ้ย หยอกแหละ เฮอร์มัน วะ โอ้ เบิ่งต้นนี้ ผักติ้วต้นนี้คืองามแท้ สีเขียวๆ เป็นพิเศษ ผู้ใดมาใส่ปุ๋ยให้ข่อย ฮะ ตอบเหรอ ผู้ชาย ผู้ชายบ้านไหนไม่รู้นะคะ ไป ไปเสียด เอา ได้ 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 เร็ว โอเคค่ะพี่น้องคะ เสียงดังแล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าจะไปบ้านอีกหลังนึง ตรงนี้เป็นบ้านที่ฟาร์มค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีจ้า ผักเต็มมือเลย เอา มันก็บ่ปิด จะปิดตรงไหน นี่ ตกลง